เกม Call of Duty Modern Warfare 3 part ที่ 16 การเจรจาสันติภาพระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียผู้นำโลกประชุมที่ทำเนียบขาวเพื่อเจรจาสันติภาพ ธีรวัฒน์ G9 ผมชื่อนิวเกมเมอร์ภาคแปลไทย การทำสงครามนั้นเรียบง่ายการโจมตีความลับเพียงอย่างเดียว
There's a simplicity to war.
หากกล้าโลกก็จะยอมรับสงครามมีแต่ความสูญเสียนะครับ
Attacking is the only secret. Dare, and the world yields. แมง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  How quickly they forget that all it takes to change the course of history
พวกเขาลืมไปอย่างรวดเร็ว ว่าสิ่งเดียวที่ ต้องใช้ในการเปลี่ยนแปลงกระแสประวัติศาสตร์
is the will of a single man.
คือเจตจำนง ของชายเพียงคนเดียวกำลังพูดเรื่องย้อนหลัง เขาเป็นใครนักโทษ
Prisoner 627.
627 ผมมาหาคุณ แล้วนะมาคารอฟเตรียมตัวไว้
I'm coming for you, Makarov.
คุณไม่ได้ยินเหรอ ราคา พวกเขาบอกว่าสงครามมันจบ แล้วสงครามของผมจบลงกับคุณ
My war ends with you.
กัปตันแม็กทวิชจบแล้วเหรอ บอกผมหน่อยสิ ราคาเขาใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะตาย ผมทำลายโลกของคุณไปทีละชิ้นแล้ว เหลือแค่เวลาเท่านั้นที่ผมจะพบคุณ ใกล้ อวสาน
You won't have to look far.
ไม่ต้องมองหาที่ไหนไกลหรอกมาแล้วจ้า เล่นเป็นใครเอ่ยแล้ว เยโดกองกำลังพิเศษ1ฟรี1เราเล่นเป็นกัปตันไพกัปตันราคา <laughs> มาแล้ว เฮ้ย
You sure this armor will protect us?
เฮ้ย พูด ภาษารัสเซีย เฮ้ย แสดงว่า โอ้ยังนิโคลายังอยู่ ฝุ่นฟูฝุ่น 21 มกราคม 22 14 53 น กัปตันไพกองกำลังเฉพาะกิจ141คาบสมุทรอาหรับยิงใครยิงอะไร โอ้มันยิงใส่เรา ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้ว่าเราอยู่ที่นี่นะ ผมจะแตะฟีดความปลอดภัยของพวกเขาแล้ว มาคารอฟอยู่ที่ห้องโถงชั้นบนสุด นี่มันอะไรกัน มาคารอฟไม่ได้ออกไปจากที่นี่อย่างมีชีวิตแน่ เอาละ เราแต่งชุดเกราะหนา หมวกเหล็กหนา ทุกอย่างเตรียมพร้อมนะ เช็คอาวุธ เช็คระบบอาวุธ จุดประสงค์เดียวของเราก็คือทำเพื่อสบู่ เอาละ เรามาเพื่อสบู่โดยเฉพาะ นี่เราใส่ชุดเกราะหนา เราได้รับความสนใจจากพวกเขาแล้ว กลุ่มผู้ตอบสนองชุดที่2จะมาถึงเร็วๆนี้ มาเลยจ้า พวกมันเหมือนแต่งตัวเหมือนนี่เจอยูริซีกวี ยิงซ้ำเลย อย่างกับแต่งตัวอย่างกับพับจี พวกมันมาตรงตามเวลาที่กำหนด ยิงใส่รถพวกมันให้ระเบิดไปเลย โอ้ยปืนกลรู้สึกว่าจะสายนี่แน่ ยูริ มาคารอฟมีกองทัพเล็กๆอยู่ที่นี่ กองทัพมนเล็ก พวกมันไม่ช่วยเขาหรอก ควบคุมลิฟต์เพื่อไม่ให้เขาหนีออกมาได้นะ ผมทำได้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง เราก็ลุยต่อไปเรื่อยๆพวกนี้กระสุนหมดเดี๋ยวโอ้โหบรรจุช้านิดนึง ปืนกลหนักนะใส่ละฟีดอ๋อยูริจัดการแล้ว เห็นไหม part ก่อน part หลังนู้น part คนเราเล่นเป็นยูริเรามาเล่นเป็นกัปตันไพนี่ใช้ M4 ระเบิด ไม่สะทกสะท้านเราหรอก เอาละมาใช้ปืนกลหนักดีกว่า นี่เนี่ยยิงเป็นทีละนัดก็ได้ ยิงเป็นชุด อย่าปล่อยพวกมันให้หลุด แน่นอน เอาหมดทุกตัว เก็บทุกรายละเอียดทุกซอกทุกมุม มาโอ้โหนี่มันลานอะไรนี่เหมือนหน้าห้างสรรพสินค้าน่าเป็นของมาคารอฟล่ะ ระวัง RPG ชั้น2โอเคโอเคนี่ไงชั้น2เห็นแล้ว อยู่ตรงไหนเอ่ยไล่เลยครับมีกี่ดอกถัดมาโอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด เร็วเร็วเร็วโอ้ยเฉี่ยวหัวอ้าวยูริไม่หาที่กำบังเหรอ ฝั่งยูริไม่เช็คข้างบนเลยเหรอ โอเคเคลียร์นะเฮ้ยยังไม่เคลียร์นี่ไง เคลียร์นะ ราคาขยับเคลื่อนที่ต่อไป เอาแล้วยูริเป็นผู้บังคับบัญชาของเราระวังพลเรือนวิ่งออกมาระวังด้วยอย่าให้โดนลูกหลงนิโคลายมาคารอฟอยู่ที่ไหนยังคงอยู่ในห้องโถงแต่เขากำลังเคลื่อนไหวนะไม่ใช่มันกำลังจะหนีเหรออย่าเสียเขาไปนะเราใกล้จะถึงแล้วศัตรูอยู่หน้าบันไดเลื่อนเราก็ยิงอัดมันเข้าไป เราเคลื่อนที่สายบู๊สายลุยครับ ไอ้พวกนี้เหมือนบอดี้การ์ดจริงแต่งตัวเหมือนกันหมด ไม่ได้แต่งตัวเป็นชุดทหาร แต่แต่งตัวเหมือนชุดคุ้มกัน เดินขึ้นบันไดเลื่อน เดี๋ยว นิโคลายเราต้องควบคุมลิฟต์พวกนั้นผมเกือบทำได้แล้วเอาละจัดการพวกข้างบนหน้าลิฟต์ไปก่อนเอาละขึ้นบันไดเลื่อน โดนสะเก็ดข้างหลัง <laughs> ซึ ดันไปเรื่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยโอ้โหใครวะพลเรือนบ้างนี่ โอเคผมควบคุมลิฟต์ได้แล้วส่งมันลงไปที่ชั้นของคุณแล้ว เอาละเราก็ไปต่อเรื่อยลิฟต์มาแล้ว เฮ้ยไอ้นี่ร้อยหลังโอ้โหเก็บไม่หมดเก็บไม่หมด ยูริเอ้า มันมาจากไหนอีกอะ โอเคมากันสองคนเพื่อสบู่โดยเฉพาะเลยงานนี้ หัวโผล่โดนหัวนะ เอาละนี่เยอะจังเลย มันมีลูกน้องเยอะจังเลยไอ้พวกนี้ เอาระเบิดไปกินนี่ระเบิดตรงข้างหน้า <laughs> พวกนี้โอ้โหเจอลิฟต์แล้วอยู่ข้างหน้าเรานี่เองโอเคเข้าไปในลิฟต์กัปตันไพรีบเข้ามาในลิฟต์สิโอ้โห มันวิ่งได้เร็วสุดเท่านี้ มาคารอฟย้ายไปที่ร้านอาหารชั้นเดียวกันแล้วเขามีเจ้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวนมากมาด้วยจะมีฝ่ายค้านแบบไหนรอเราอยู่ล่ะมีรถทหารกว่า40คันปืนกลมือและปืนไรเฟิลจู่โจมเฮลิคอปเตอร์ของศัตรูกำลังเข้าใกล้มาตำแหน่งของคุณแล้วอันหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปที่หลังคาน่าจะมุ่งหน้าไปที่มาคารอฟได้นะ ยิงมาเลยเห็นเฮลิคอปเตอร์แล้ว เอาไงล่ะยิงไงโอ้ยโอ้นี่ไง จัดไป ยิงต่อเนื่องยิงให้จบ เอาละยิงจนกว่ามันจะร่วง กระสุนเอาโอเคยิงได้สวยมาก ระวังแรงกระแทกเต็มๆโอ้ยมาโดนลิฟต์จนได้อ๋อแล้วยูริไฟคลอก เอาถอดชุดออก โอเคชุดหนาอยู่ กัปตันไพก็โดนด้วย ชุดเกราะของที่พวกเราใส่อยู่มันถูกทำลายโดยไฟเรียบร้อยแล้ว เอาละถอดออกไม่มีเกราะแล้วโอ้เกราะไหม้หมดเกราะเสียหายเกราะพัง นี่คนไรเราต้องมีคนช่วยอีกแรง ลาฟ่ากำลังจัดให้อยู่ ลิฟต์ตัวนี้มันคงไม่ทนอีกต่อไปแล้วมันกำลังจะพัง วิ่งไปแล้วรีบกระโดดข้ามไปอีกลิฟต์ฝั่งนึงเกาะได้ทันอยู่ เฮ้ยค่อยๆขยับโอเคได้อยู่ เร็วสิ ประตูลิฟต์เฮ้ยเลื่อนขึ้นไปเหรอนี่ เฮลิคอปเตอร์ของมาคารอฟเพิ่งลงจอดเขากำลังมุ่งหน้าไปที่นั่นแล้วมันหนีไปไหนไม่ได้แน่พวกคุณระวังไว้นะพวกมันกำลังตั้งสิ่งกีดขวางไว้อยู่ออกไปซะนี่ระเบิดเปิดทางเอ้ย flashbang ระวังตัวด้วยนะยูริเกราะของเธอหายไปแล้วนะเกราะของเราไม่มีใส่แล้ว มีภัยคุกคามมากมายทางด้านขวาของคุณกดดันต่อไปเราเกือบจะได้ตัวเขาแล้วเอาละเป้าหมายของเราก็คือไอ้มาคารอฟ จัดไปยิงเอาระเบิดลูกเกี้ยงไปหนึ่งลูกเปลี่ยน magazine ใหม่ฟีด เอาละ M203 ป๊อกปึ้มโอ้โหรอดไปนู่นเลยเหรอ ไปเอ้ยระเบิดโอ้โหดีนะไม่โดนหรอกโอ้โห ต่อหน้าเราเลย เราไม่สามารถปล่อยให้เขาหนีออกไปได้ โอ้อีก22 เมตรเอง โอ้โหเอ้ยทั้งพลเรือนทั้งพวกมันดูไม่ออกเลย เฮ้ยไปไหนนี่ เฮ้ยระเบิด ก้มไว้หมอบอยู่ มันอยู่หลังไอ้หลังเคาน์เตอร์ หลังต้นไม้หลังเสาสุดนู่นเลย ฝั่งขวาก็มีอยู่ เฮ้ยนั่นไงนี่ ฝั่งไหนอีกก้ม ยิงตรงนี้แน่ พวกคุณใกล้จะถึงร้านอาหารแล้วนะ เราต้องรีบไปแล้วแต่ไอ้พวกนี้มันยังอยู่ยังเคลียร์ไม่ได้ มันโอ้โหมันเปลี่ยนชุดมีชุดใหม่มาแล้ว พวกนี้น่าจะเก่งกว่าเดิมโอ้โห ย้ายก่อนโดนลูกฝ่ายเดียว ยูริไปอยู่ไหนวะ นี่ไงพวกนี้อ๋อยูริอยู่ฝั่งเราอยู่ นี่ เหนียวจริงๆรู้สึกว่าเกาะมันหนาขึ้น ไอชุดใหม่ชุดเก่ามันตายหมดแล้วนี่ ล้มลง ไปไหนนี่วิ่งก้มทำไม วิ่งแล้วหมอบลงก็ทำให้การเคลื่อนตัวช้าลง วิ่ง ตอนจังหวะวิ่งแล้วหมอบวิ่งไปด้วยมันก็ช้าลง ความคล่องตัวก็เสียไปด้วยเอาละยูรินำไปแล้ว ตรงนี้โอ้ฝั่งซ้ายเป็นหน้าเหวเลยนี่2 นาฬิกาเราตามครับยูริ เห็นแล้วร้านอาหารทางนี้ พวกมันยังอยู่ที่นั่นคุณเกือบจะจับมันได้แล้วเลยนิดเดียว23 เมตร22 เมตร20 เมตร เฮ้ยโอเค ข้างหน้าสุดข้างหน้าสุด โดน ข้างหน้าสุด ตึกตรงนี้เราอยู่ตึกสูงด้วยเสี่ยงเหมือนกันนี่ ขออย่าให้มีพวกมันมาเฮลิคอปเตอร์ของใครวะ นี่มันอะไรนี่ โรงแรมหรูหรือเปล่า นี่ไงเห็นมันแล้ว ระวังเฮลิคอปเตอร์ของศัตรูนั่นไว้ กลัวมันยิง missile มาถล่มใส่เรานี่แหละ เราอยู่ตรงที่อันตรายด้วยไงกลัวมันถล่มตรงนี้ไง กลัวมันเสี่ยงอยู่นะเดี๋ยวเราคอยดู missile ระวังไม่ทันแล้วเอาละมันถล่มจนได้เราเดา ว่าแล้ว เรามาผิดทางหรือเปล่านี่โอ้โหเอาเอ้ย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  โอ้โห กด F กด F เกาะลวดสลิงไว้พอดี เอาเอ้ยโอ้ยอย่าหลุดนะรีบไต่ขึ้นไปเฮ้ยยูริโดนอะไรเสียบนี่ โดนเหล็กเส้นเสียบ ยูริปล่อยผมนะอย่าปล่อยให้เขาหนีไปได้ คุณไปไล่ล่ามัน ของผมไม่ต้องห่วง มาคารอฟกำลังมุ่งหน้าสู่หลังคาเฮ้ยมันกำลังจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์นี้เราวิ่ง ปืนเราก็หายวิ่งตัวเปล่าโอ้โหซากตึก เขาตายไปแล้วข้างหน้าเร็วๆผมเชียร์คุณอยู่ รีบวิ่งไปให้ทันเฮลิคอปเตอร์มันจะบินหนีแล้ววิ่งไปสุดแรงเกิดแล้วกระโดดเกาะนี่เกาะได้แล้วเกาะทันแล้ว เอาละเอาเฮลิคอปเตอร์เสียการทรงตัวกด E ใช่ไหมเอ้ยไอ้พลขับนักบินใช่ไหมนี่เอามาต่อยหนึ่งหมัดแล้วเอาลงซะหย่อนลง เอ้ยไอ้ใครนี่นี่ปัดมือมีดเสียบคอโอ้โหเลือดพุ่งเลยเอาแล้ว เราเป็นพลขับแล้วแต่เฮลิคอปเตอร์ไฟไหม้ <laughs> ปืนลั่นใส่แผงควบคุม ปืนลั่นใส่control <laughs> เอาแล้วล่วง จะรอดหรือไม่รอดคอยดูเฮ้ย เศษกระจกเฮ้ยเลือดหยดเลือดใครวะ เลือดกัปตันไพหรือเปล่านี่นี่มันเงากัปตันไพนี่ กระจกร้าวกำลังจะแตกโอ้โหเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยนี่ไงไอ้มาคารอฟแสดงว่ามันนั่งอยู่ข้างหลังกดคลิกซ้ายนี่ คลิกซ้ายเพื่อค่อยๆคานขยับ มือขวา เอ้ยไอ้มาคารอฟมันก็บาดเจ็บมันจุกที่ท้องเอาละ ค่อยๆขยับไปหยิบปืนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เอ้ยกำลังจะหยิบได้แล้วกำลังหยิบได้แล้วหยิบปุ๊บอ้าวมันตีนเหยียบข้อมือเราเฮ้ยมันจับปืนของเราได้แล้ว อะไรนี่พูดอะไร ลาก่อนนะกัปตันราคาเฮ้ยเสียงใครยิงปืนเอ้ยยูริมาช่วยยิงเอ้ายูริโดนยิงซะงั้นเฮ้ย2 นัด ยูริยิงโอ้ดูยูริโดน3 นัดกด F รัวๆกด F รัวๆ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 บีบคอซะ หมัดขวาใส่ซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาเอาละจับเชือกมารัดเจอเงื่อนอะไรนี่เงื่อนทหารเงื่อนมัดตายนี่กดซ้ายขวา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 ซ้ายซ้ายขวานี่มัดแน่นๆเอากระแทกกระจกแรงๆจัดไปแรงๆเน้นๆนี่แน่กด F เตรียมตัวไปสู่ที่ชอบนี่จับกระแทกลงไปร้องเรียกอาเหรอ ห้อยตรงตีงนี่โอ้โหฆ่าแบบโหดว่ะกัปตันไพก็เจ็บนะหลังกระแทกพื้นเหมือนกันดีนะไม่โดนตรงเหลี่ยมโดนพื้นพอดีติดเหลี่ยมนิดเดียว กระชากลงมาวะ คอไม่ขาดแล้ววะกระตุกมาอย่างนั้น กัปตันไพเหมือนมัด ได้เรียนการอะไรนะมัดเชือกเรียนลูกเสือมา มีเงื่อนอะไรอย่างเงี้ย เงื่อนพี่รอดเงื่อนผูกโบเงื่อนอะไรเนี่ย มัดตายเลยแกะไม่ออกอ่ะ เสียงสุดท้ายร้องอาอันนี้น่าจะเป็นตอนสุดท้ายตอนจบอ๋อแก้แค้นให้สบู่ ได้แล้วเว้ย สบู่ตายตาหลับแล้ว เอาละเอาหยิบไฟแช็กมา กด ไม่ติด กดครั้งที่สองไม่ติด ครั้งที่สามติด กัปตันไพ <laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือซิก้า <laughs> ตั้งแต่ part แรกนี่แน่ ยูริก็จริงใจกับเรานะ โอเคเลย บอกแล้วยูริอยู่ฝั่งเรา เราก็เสียยูริไป ยูริก็แก้แค้นให้สบู่เหมือนกันล่ะอะไปอยู่ด้วยกันนะกับสบู่ยูริอ่ะ กัปตันไพเคลียร์ให้หมดทุกอย่าง โอเคเกมก็จบลงแล้ว Call of Duty Modern Warfare Call of Duty Modern Warfare 3แล้วเจอกันใหม่ในเกมต่อไป ต่อไปจะเล่นเกมภาคไหนเดี๋ยวคอยติดตามกันดูนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ